จริงๆไม่มีวันเหงาหรอกเพราะว่ามีสามีเป็นเพื่อนและที่
อืม
อืม
สำคัญได้ค่ะว่ามีน้องหมาอีก
เนาะ
มีก็รักหมาด้วยกันทั้งคู่ก็มีน้องหมาด้วย
พันธุ์อะไรนะคะพี่ตั๊ก
หมาจรก็มีนะพี่เลี้ยงตั้งแต่ไซบีเรียนฮัสกี้พอเขาไปแล้วก็มีชิวาว่าตัวหนึ่งหมาพี่เนี่ยไม่ได้สวยหรอกแต่น่ารัก พี่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องรักหมาแพงๆสวยๆน้องหมาจรบางทีพี่เก็บมาพี่ก็รักเขาแล้วเลี้ยงดูอย่างดี
ค่ะ
ทานอาหารตรงเวลาใครไม่ให้อาหารตีไม่ได้คือต้องเลี้ยงให้มีวินัย
อืม
ทานอาหาร 11 โมงและทาน 5 โมงเย็น
อ๋อจริงเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆแล้วเมดพี่เนี่ยนะถึงเวลาเขาก็จะจัดการเรื่องอาหารสุนัขตามนั้นถ้าวันไหนที่เขาลืมเขาจะมานั่งรอแหละน้องหมาพี่จะมานั่งรอว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย
มีเวลา อืม
11 โมง
11 โมงแล้วทำไมเธอไม่ตรงเวลา
ยังไม่จัดการ
อ๋อ
น้องหมามาทวง
จริง
แต่ว่า
แล้ว
ตามนั้น
อันที่แบบหนูรู้สึกว่าอะไรจะขนาดนั้นก็คือโอเคอาหารในตามมื้อเข้าใจได้ แต่ไม่ให้ยุงกัดสุนัข
กัดไม่ได้กัดแล้วอุ้ยกัดแล้วเป็นไอ้นั่น
เป็น
มันเป็น
นะ
พยาธิหนอน
ไอ้พยาธิ
พยาธิ
หัวใจ
หัวใจ
ใช่เป็นพยาธิ
เห็นไหม
คือเราต้อง
หัวใจ
มันไม่ได้
ดูแลเขาทุกอย่าง
มีเดิมเนี่ยฮัสกี้นี่มีแอร์เลยนะแต่พอเลี้ยงหมาไทยหมาจรก็สวยนะสวยกินดีอยู่ดีก็ต้องมีกรงเราก็ยืนมองทุกวัน
อืม ค่ะ
สองตัวนี่กรงมันเบียดหรือเปล่ากลับไปคิดไอ้มันกรงมันเบียดไหมคิดเป็นโรคจิตไงก็ไปซื้อกรงใหม่ให้ก็นอนสบายมีพัดลมเป่าต้องนอนไม่เบียดเบียดแล้วมันก็เดี๋ยวมันไม่มีความสุขไปยุ่งกับเขาอะ
อืม
พี่
อ่ะก็ถ้าแต่จริงๆ
เปรียบเสมือนกับเราเนาะสมมติ
เปรียบเสมือน
ถ้าคิดจะเลี้ยงก็
เราอยู่แล้วเรา
กับเรา
ต้องเลี้ยงให้ดี
มาอยู่ที่แคบๆเราอาจจะอึดอัดก็ได้
ใช่ไหม
ใช่เนี่ยเราก็จะต้องดูทุกอย่างก็ฉีดยาตามเวลานอนก็ต้องสบายยุงกัดไม่ได้ถึงเวลา
อืม
2 ทุ่มหมาต้องเข้ากรงถึงเวลาก็ต้องนอนแล้วเขารู้เลยนะพอพี่ลุกปุ๊บเขาจะวิ่งไปรอที่ประตู
เขาอยู่เป็น
ได้เวลาฉี่แล้วเขาจะไม่ฉี่แล้วเธอเขาก็จะวิ่งออกไปฉี่แล้วก็วิ่งกลับมา
อืม
คือทุกอย่างเป็นวินัย เราอยู่ที่เราฝึกเขา
ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเจ้าของเป็นยังไงอ่ะหมาเป็นยังไง
จริงอันนี้จริงค่ะ
ใช่ไหม
แล้วถ้าคนหรือใครก็ตามรู้สึกว่าเหนื่อยไหม อยากจะบอกว่าไม่มีวินัยอ่ะเหนื่อยกว่าอีก
อืม อืม
จริงๆเพราะเราจะแบบเอ๊ะมันจัดการไม่ถูกหรือแบบต้อง
โอ้ ถูก
ใช่
ตามล้างตามเช็ดถ้าคุณใช้ชีวิตทุกอย่างพอวันมันเป็นระเบียบปุ๊บนะมันจะง่ายไปหมด
อืม อืม
คือจริงๆมันมีนะเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆเด็กๆนะรุ่นหลังๆเนี่ยนะคือถ้าบอกเลยว่าถ้าไม่มีวินัยแล้วเราบริหารจัดการไม่ได้โตขึ้นเขาบริหารจัดการไม่ได้นะคือทุกอย่างมันทำได้ทุกคนเราก็ต้องเริ่มฝึกเลยว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างเนี้ยเราจะทำอะไรพี่จะคิดไปถึงพรุ่งนี้แหละมะรืนนี้แหละเราจะวางแผนยังไงเราจะไม่ใช่ว่าชิลอ่ะเดี๋ยวกินก็ได้อ่ะเดี๋ยวนอนก็ได้ไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นทุกอย่างต้องเป็นแผนปุ๊บ
อืม อืม
ขนาดจะขึ้นนอนปุ๊บเนี่ยพอ 5 ทุ่มพี่รู้แล้วพี่จะหันไปถามสามีพี่วันไหนที่อยู่ว่า
ค่ะ
คุณหนุ่ยจะขึ้นข้างบนหรือยังเขาก็จะรู้เลยเดี๋ยวเขาจะตามเพราะพี่จะต้องเป็นแผนคือ ถ้าเขาไม่สนุกไม่ happy ลำบากเขาคงไปนานแล้วแหละเราคิดอย่างนี้ไงแต่เราก็ไม่ได้ strict ซะจนมากนะ
เดี๋ยวนะพี่ตั๊กจะขึ้นข้างบนน่ะสามีต้องขึ้นพร้อมกัน
เขาตามมาตามทำไมก็ไม่รู้
แปลว่าเขาไม่ขึ้นก็ได้ถูกป่ะ
ก็ได้แต่เขา
เขาก็จะนั่งดูทีวีก็ได้แต่ว่าพอเขาเห็นว่าเราขึ้น
ก็ได้แต่พี่ไม่ได้สั่งเลยเขาก็จะต้องมาตามทำไมก็ไม่รู้
เขารัก
หรอ
ว่าอิจฉาจังเลย
ที่ต้มยำอมรินทร์